เนี้ย มึงอย่าเสือกคุยขึ้นมาเดี๋ยวกูจะพูดให้มึงฟัง กูยิ่งอยากให้มึงประจานไอ้สัตว์ กูยิ่งอยากให้มึงประจานมัน อยากให้มึงเอาตำรวจไปลากคอมันด้วย กูอยากให้มึงเอาตำรวจไปด้วยไอ้สัตว์ไม่ใช่มึงมาแหกปากถามกูก่อนสิ มึงไม่เอาตำรวจ ก็นี่ไงกูถึงบอกไงว่ามึงประจานมาสิ มึง ไอ้เฮียกูไปเฮียทำเฮียอะไรกูไม่ได้ไปกู้เงินมึงใครกู้เงินมึงมึงก็ไปถามไอ้คนนั้น กูจะอัด เอาเถอะมึงทำไปสิ มึงทำไปสิมึงรู้ไหมแล้วว่ากูจะโง่ให้มึงเล่นไอ้บ้า ไอ้ส้นตีน <laughs> ไอ้ปัญญาอ่อน ไอ้บ้า กูอัดเสียงมึงไม่ได้ควาย กูอัดเสียงมึงแล้วมึงบ้าอะไรมึงบ้าอะไรมึงไม่เฮียอะไรมึงมาไล่ให้กูไป ฮะ มึงบ้าอะไรมึงมาไล่ให้กูไปเคลียร์คนโน้นคนนี้ให้มึง ฮะ กูจะแนะนำมึงอย่างหนึ่งไอ้ควาย กูแนะนำมึงไอ้สัตว์ กูแนะนำมึงอย่างหนึ่งไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มึงอย่าเห่า มึงอย่าเห่าไอ้สัตว์ ไอ้เสาไอ้สัตว์มึงอย่าเห่า ไอ้สัตว์มึงอย่าเห่า มึงอย่าเห่ามึงอย่าเห่ามึงฟังกูสิมึงฟังกูสิ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มึงอย่าเพิ่งแค่นี้ไอ้สัตว์